ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
วันนี้นะ เราจะพาไปดูทุ่งนากันนะเดี๋ยวมันมืดซะหน่อยเปิดไฟฉายสิ
เออ
มองไม่เห็นทุ่งนาเลย
ทำไม
ต้องหาทุ่งนาก่อน นี่ไงเจอแล้ว
ดูอีโย
ตรงนู้นนะมันคืออะไร
ฮะ
มันคือ วัดเหรอ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วชี้หน่อยเลย
หืม เห็นแล้วมันซื้อเป๊ลูกอะ
นี่คือ รถต๊อก นี่คือต้นมะม่วง ไม้ปังยาง และแทบจะ ทำกัน ที่จะมี ทุ่งนาหรือเกี่ยวข้าว <coughs> ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามา พาไปดู กันนะ พา ไปดู หน้าบ้านกัน
น้องไม่กินอ่ะ
นะ นี่ไงมามาดูหน้าบ้าน ตรงนี้ก็มีรถซะหน่อย นะ คือเป็นแบบว่า มีรถ แบบนี้เองนะอันนั้นก็คือตุ๊กแก เดี๋ยวเราต้องหนีมันก่อน น่ากลัวมาก บ้านง้างหรือบ้านอะไรเนี่ย บ้านง้างเหรอ มีต้นไม้เป่าด้วย ถ้าท้องฟ้าจะเห็นเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ ยังเดินเดินสำรวจ อยู่ ยังไปสำรวจอีก นี่คืองานอะไรไม่รู้ แต่เราต้องหนีก่อน น่ากลัวมาก บรรยากาศก็ดูหลอนๆหานี้ อันนี้ก็จะมีแอร์จะเปิดก่อนนี่ไงแอร์ ทำมาดี มาก สุด อันนี้ก็จะเป็นกองเฟือง นะรถ ก็ยังอยู่ ฮะเนี่ย มี ได้ทำธุรกิจการสำรวจ ทุกรอบบ้านเลย สำรวจรอบบ้านแต่ตรงนู้นไม่ไปนะ น่ากลัวผีมาก แต่มีเงาดำๆมา มันคือแสงอะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ที่มันแสงอะไรวะ ต้องหนีก่อน หวาน สำรวจบริเวณรอบหมู่บ้าน ยังไม่มี
ห้าสิบบาท
ของเพียงพอที่จะครบ
โอเค เริ่มจะมาแสดงนิสัย
ไม่ใช่
จะไม่ใช่อะไร
ดูดี
นี่คือ
หกโมงครึ่ง
สีฟ้า
ๆวันไหน
วันนี้
ไม่มีอ่ะนี่เล่นไปห้าสิบบาทเมื่อเช้า
อืม
ต้นไม้ก็เป็นเงาสีดำๆนะ
ยังมีตังค์อยู่ร้อยห้าสิบเนี่ย
ไม่มีภาพถ่ายดูและบรรยากาศสดใสมาก
ในบัญชีอ่ะ
ไม่
มีบรรยากาศ
ตอนนี้มีอยู่หกร้อย
ห้องเดี๋ยวพาไปดู
นี่เห็นมีหนึ่งร้อยห้าสิบนี่เล่นห้าสิบบาท
นี่ไง น้ำมัน ตรวจจับเอาไว้ด้วย นะ
อันน่ะร้อยห้าสิบ เออลืมคิดไปเดี๋ยวดูก่อน
จึงมีปัจจุบัน
เมื่อวานร้อยหนึ่ง
นี่
วันนี้ห้าสิบบาท
นี่ นี่นี่นี่ของเมื่อวานใช่
มีการสำรวจ ด้วย
เป็นห้า หนึ่งร้อย
นะ แล้ว
เป็นห้า
แทบจะการสำรวจด้วย
ร้อยห้าสิบ
สำรวจรอบหมู่บ้าน
ร้อยห้าสิบบวกห้าสิบเป็นสองร้อย
นั้นมี การสำรวจ
สามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยหกสิบ
เหตุการณ์
เหลืออยู่เท่าไหร่วะ
ครั้งหนึ่งคือ
สี่ร้อยสี่สิบ
ฟ้าแลบ สมุดตัวในบ้าน
นะ
เอาเปิดไฟก่อนนะ นี่
แล้วก็ขายลูก
อะไร
พอจับตรวจ อนุภาคด้วย ม้วนโคโรนา
โอ้ตายไม่ต้องอุ่นเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าไม่มีโควิด สิบเก้า หรอก ในปีที่แล้วนะมันมี
เออมาทอด
แต่ตอนนี้ไม่มี
ทอดแล้วกวนน้ำมันกวนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวคือว่าพี่ไผ่ ไหนได้กินแบบที่ทอดไข่
นี่คือ และแทบจะ มีการสำรวจอวกาศ อากาศฤดู
อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
จะ ฟ้าแลบมาก
เอาสิ้นไหมยายมาใส่ด้วย
เอายา ไปให้ยาย ยาอะไร
แล้วทีนี้
ยาผง
ยังมีการสำรวจหมู่บ้านไม่ครบ ทั้งสิ้น จึงอยู่ณบริเวณตรงนี้
อืม
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
สำรวจบริเวณตรงนี้ ได้จริงจัง นะนะ ให้เสียงตุ๊กแกอีกด้วยนะ แล้วทีนี้ยังมีการสำรวจด้วย นะ นะมีหมู่บ้านคน มากมายมีตุ๊กแกด้วย บ้านงานอย่างนี้ นะเดี๋ยวไปกด โอเคนะ เดี๋ยวขอตัวแค่นี้ก่อนนะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วย กดแชร์กด subscribe ด้วยนะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมันมาพุธวันเสาร์เองนะ สำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย